เดี๋ยวมันก็เดือด ถ้าน้ำมันร้อนค่อยตีไข่ ทุบหอมเทียมไหมหอชอบหอมเทียมไหม
ครับผม
อ๋อช่วงมันรอเดือดเนี่ย
อันนี้นี่ก็ได้ครับ อันนี้มีหมดแล้วครับเป็นหอมหอมหมดมีในเที่ยงหมดแล้วครับนะครับ
แล้วครบมันแล้วล่ะ อ๋อแล้วแต่เผื่อนึกว่าจะชอบหอมเทียม
ไม่ต้องก็ได้ครับ ครับผม อันนี้มันนี่มีนี่หมดแล้วครับ มันมีในเที่ยงหมดแล้วครับ หอมหอมนะครับ
เดี๋ยวมันก็เดือด อดใจแป๊บเดียว ถ้าน้ำมันเดือดแล้วค่อยตีไข่
ครับผม
มันจะได้ไม่เหม็นคาว
ครับผม
ถ้าเราใส่ตอนน้ำเย็นมันไข่มันจะคาวรู้ไหม วิธีการเทคนิค เนี่ยทำกินเองเนี้ย ตกลงมีอะไรกินไหมเย็นนี้ถ้าไม่ได้เอามาม่าให้ที่เอา
มันก็มีครับมีอย่างข้าวต้มอย่างเนี้ยครับ
นะ เนาะ
ครับมันก็มีหม้อพอกินพออยู่นะครับ
แล้วเอาลูกไหนมา
ประมาณที่บ้านมาครับ
เหรอ
ครับผม
อันนี้มันอุ่นท้องกว่า นะเวลา ไม่มีแต่เกิดเอาไม่อยู่เนี่ยก็ไปเปิ่งบุญท่านพระครูท่านเนาะ
ครับผม
ไปขอเปิ่งบุญเพิ่นแต่ต้องไปทำงานช่วยเพิ่นไปกวาดขี้เหงื่อไป
ทำงานนะครับ ครับ
ถามเพิ่นว่าท่านครับให้ผมช่วยหยังได้ครับเนี่ย
อ่านั่นแหละครับครับผม
เด้อ เราต้องรู้จัก
นั่นแหละครับ พองานช่วยเพื่อนมันจะช่วยนะครับครับ
ช่วยงานเพิ่น นั่นแหละ เพิ่นจะได้ให้ทานของมากินบรรทังไป ลำพังเอาก็ใช่มีนะใช่ไหม
ครับผม ครับ
ต้องเปิ้งทั้งวัดพ่องอาวพ่อง คนที่เพิ่นเอ็นดูเมตตา
ครับผม
เนาะก็ตีไข่ด้วยเนี่ยน้ำมันเดือดละ พอดีอ่ะ ตีไข่ ไข่สองแก่นโอ้สบายละ หม้อแก่นนี้ก็เอาไว้ให้เองใช้เลยเด้อ ดูแลเอานะ
ครับผมนะครับเอานะครับ
แบ่งให้เลยให้ได้เวลาหุงนั่นนี่นั่น ถูกรางวัลที่หนึ่งบ่ให้เนาะชาเนาะ
ครับผม
เฮ้ยทานให้เองว่ะ วันหน้าเอาซื้อรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
แบ่งให้เองว่ะเด้อ
ครับ ครับ
เผื่อพาเอามึงรวยมั้งว่ะ ใช่ไหม
ครับ
เผื่อมันเป็นบุญว่ะเทวดาโผดผายให้ว่ะเนาะ
ครับ
เผื่อเทวดาเอ็นดูคนตุ๊กคนให้อย่างเฮามา เฮ้ยให้มันถูกสักกรรมไหวเนาะโอ้ เกิดมันถูก6 ล้านนี่ก็คนจะไหว้ได้วะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เอ๊ะรวยนี่หว่าชามีเงิน6 ล้านนี่หว่าดังทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะ
ครับ
เดี๋ยวงวดหน้าก่อนเดี๋ยวเอาซื้อเองอายุเท่าไหร่
47ครับ
เดี๋ยวซื้อ47นี่แหละ
ครับ
เนาะ
ครับ
ซื้อท้าย47นี่เรามาให้เองว่ะ
ครับครับครับ
สัก5 ใบแบ่งกัน เผื่อเองพาบุญบารมีพาข้ารวยว่ะ เนาะ จะได้ดูแลเองได้
ครับหัวหน้าครับเอาใส่ไข่น้ำอีปลาไหวครับ
ฮะ
ปลาไหวครับอันนี้เอาไข่ใส่แล้วปลาไหวครับอันนี้ครับ
นั้นเดือดได้ที่หรือยังคน
ได้ที่แล้วครับ
ได้ที่ละได้ที่ก็ปิดแก๊สปิดทางนี้ก่อน เนี่ยปิดทางนี้หมุนทางนี้ โคตรตึงมือยัง แล้วก็ปิดทางนั้นนี่วิธีที่ถูกต้อง
เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนครับ
แล้วแต่เก็บทิ้งขยะ ให้เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมาปลดมันฮ้อนอยู่ เดี๋ยวค่อยมาปลด ทิ้งขยะ ให้เรียบร้อย ทิ้งใส่ถังขยะนั่นแหละ ทำกินเองงั้นแหละจะได้รู้วิธีทำ เกิดถูกรางวัลที่1ปั้งเนาะโอ้มีข้าวมีครัวเนาะ สบายเลยเนาะ ไปแน่เลยเนาะคนเฮาเนาะชาเนาะ บุญทำกรรมเก่ามันมีใครไปรู้เนาะ
ครับ
อ่ะ